ข้อสังเกตว่าเขากลัวเนื่องจากว่าในการประชุมเขาจะไปไม่ประชุมที่การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ครับ
เขาไปประชุมที่ไหนรู้ไหมฮะเขาไปประชุมที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์
ครับ
ในการคัดเลือกเนี่ยครับมีการประชุมกันห้าครั้งของคณะกรรมการคัดเลือกที่คุณวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์กรรมการบอร์ดซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณปัจจุบันนี้
ครับ
ไปประชุมกันเนี่ยห้าครั้งแต่ประชุมนอกนอกการท่าสามครั้งไปประชุมที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เนี่ยเป็นของคุณอัศวิน
ครับ ครับ
คุณอัศวินเนี่ยก็เป็นหนึ่งเป็นอะไรเป็นผู้ถือถือหุ้นใหญ่ของมาสเตอร์มายที่เสนอชิง
ครับ
เรื่องนี้ฮะ ชิงอ่าชิงไอ้ไอ้ไอ้ร้านค้า
ประมูลเนี่ยนะฮะอืม
อ่าเชิงพาณิชย์เนี่ยแล้วก็เขากลัวเขาก็คงกลัวเป็นคุณสันติสุขเนี่ยรู้ว่าคู่แข่งเนี่ยนะ
อืม
เขาไปประชุมกันที่บ้านของคู่แข่งเนี่ย
เออมันก็เกรงๆนะไม่กลัวก็เกรงแหละ
อ่า อ่าไม่กลัวก็เกรงใช่ไหมฮะทีนี้เขาก็เลยมีข้อเสนอด้านราคาของ
อืม
King Power ที่เราเคย เปิดประเด็นข่าวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือข้อเสนอที่บอกว่าเอาละถ้างั้นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าไม่ได้ก็ได้ฮะเขาเลยเสนอผลประโยชน์เพิ่มเติมนะฮะนอกจากเสนอปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปีอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย King Power ยังเขียนข้อเสนอเพื่อให้บอกว่าจะให้เงินเพิ่มเติมนอกเหนือจาก เงินด้านข้างต้นเนี่ยอีก สองพัน ล้านบาท
ครับ
อันนี้เองที่เราสงสัยว่าเขาได้เขากลัวแล้วเขาเลยเสนอเพิ่มแต่ท้ายที่สุดเงินเพิ่มเติมนี้ไม่จ่าย
อืม ครับทำไมล่ะฮะ
ไม่จ่ายเขาอ้างว่านี่นี่ไม่ใช่เงินเพิ่มเติมเป็นเงินล่วงหน้า แต่คุณสันติสุขตอนที่เราตรวจสอบเราเชิญคุณกัลยาภกากองตอนนั้นเธอเป็นรองผู้ว่าเฉยๆนะฮะ
ครับ ครับ
ปัจจุบันนี้เป็นกรรมการรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เราก็เชิญมาตอนนั้นคุณกัลยาซึ่งอยู่ฝ่ายการเงิน
เออบอกว่าไงฮะ
คุณกัลยาบอกว่าโอ้อ่านแล้วนี่คือเงินเพิ่มเติมชัดๆก็ต้องจ่ายเราสอบถามเรื่องนี้กับคุณ
อืมก็ต้องจ่ายถ้างั้น
วุฒิพันธ์วิชัยรัตน์เนี่ยฮะตอนแรกคุณวุฒิพันธ์บอกว่าจำไม่ได้
ครับ
เราบอกงั้นไปไปช่วยตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรพอตอบมาเป็นลายลักษณ์อักษรในประเด็นนี้นะครับคุณวุฒิพันธ์บอกว่าเป็นหน้าที่ของทอทที่จะต้องติดตามเรื่องนี้ต่อไป
อืม
คุณวุฒิพันธ์เป็นประธานในการคัดเลือกและก็เป็นคนเปิดซองเห็นใบนี้นะฮะตอบอย่างนี้คุณสันติสุข
ครับ อืม
มันก็เลยเกิดพิรุธมากมายนะฮะส่วนเรื่อง
ครับ
King Power Duty Free ที่ผมบอกว่าคุณสุริ
ไม่ได้ประมูลเลย
ไม่ประมูลนะฮะ
อืม
คือแล้วก็คุณสุริยะสั่งการเนื่องจากว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
คุณวิชัย
สองอันนี้คนละสัญญานะฮะ
อะ
สองอันนี้คนละสัญญาแต่ว่าบริษัทที่ได้ทำสัญญาเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน
คนละสัญญา กลุ่มเดียวกันฮะ
อืม
King Power โดยคุณวิชัยรักศรีอักษรเนี่ย
ครับ
ส่งจดหมายมาถึงคุณ สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะรัฐมนตรีคมนาคมนะเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมปี สี่สิบเจ็ด
ครับ
ว่าขอต่ออายุจากดอนเมืองนะฮะจากดอนเมืองเนี่ยที่เขาทำอยู่นะครับในเรื่อง
เขาทำดิวตี้ฟรีอยู่ดอนเมืองอยู่แล้ว
ดิวตี้ฟรีดอนเมืองนะฮะแล้วขอต่ออายุที่สนามบินสุวรรณภูมิ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยนะครับแทนที่จะตอบ King Power ไม่ใช่เรื่องของผม
ครับ
เพราะเพราะคุณต้องไปขอบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน
ครับ
เอาเองเพราะมันบริหารโดยบอร์ดนะครับไม่ใช่รัฐมนตรี
ครับ
ปรากฏว่าคุณสุริยะเนี่ยเซ็นหนังสือต่อท้ายนะฮะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สี่เจ็ด
ครับ
เรียนรักษาการกรรมการผู้จัดการใหญ่ขณะนั้นก็คือคุณบัญชาปัตนาพร
ครับ
ช่วยโปรดพิจารณาเรื่องนี้ด้วย คุณบัญชาเนี่ยครับมาให้คำปากคำกับคณะอนุกรรมาธิการบอกว่าพอคุณ สุริยะเซ็นหนังสือไปดังนี้เขาเอาเรื่องนี้เข้าบอร์ดเลย
อืม
เขาเอาเรื่องนี้เข้าบอร์ดวันที่ยี่
ตอนนั้นคุณสุริยะเป็นรัฐมนตรีคมนาคม
เป็นรัฐมนตรีคมนาคมฮะ
อืม
เอาเรื่องนี้เข้าบอร์ดยี่สิบเก้า มกราคมปีสี่เจ็ดแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานขึ้นมามีคุณวุฒิพันธ์อีกฮะ
ครับ อืม
ทั้งสองสัญญานี่คุณวุฒิพันธ์เป็นหัวหน้าคณะในการคัดเลือกนะ
ครับ
วุฒิพันธ์วิชัยรัตน์เนี่ยนะครับ
ดีไม่ดีก็ต้องรับผิดชอบไปแล้วฮะอืม
อ่าฮะต้อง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 สอบสวนกันแล้วฮะ
ต้องจำชื่อนี้ไว้ก่อน
อ่าอ่าก็คุณวุฒิพันธ์เนี่ยเขาเป็นหัวหน้าคณะเขาก็ไปทำเรื่องนี้ขึ้นมาและปรากฏว่าเขาก็ส่งเรื่องนี้ให้กฤษฎีกาตีความกฤษฎีกาก็ตีความมาบอกว่าต่อสัญญาไม่ได้
ครับ อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นคนละที่กัน
<laughs> เนี่ยผมก็สงสัยตั้งแต่แรกที่คุณสมชายพูดบอกว่า
ไม่ใช่ อ่า
อยู่เคยทำอยู่ที่ดอนเมืองแล้วขอต่อสัญญาแล้วปรากฏว่าจะไปเปิดอยู่ที่สุวรรณภูมิอีก
ครับ อ่าสุวรรณภูมิ อ่าครับ
อืม
อ่ากฤษฎีกาบอกว่าต่อสัญญาไม่ได้
ครับ
อ่าแต่ต่อแต่ต่อสัญญาไม่ได้ต้องทำสัญญาใหม่
ครับ
แทนที่เขาจะบอกกับบอร์ดนะฮะ กับบอร์ดที่ตั้งคณะกรรมการบอร์ดโดยคุณศรีสุขเนี่ยตั้งคณะทำงานมาแทนที่คณะทำงานบอกว่าผมพิจารณาไม่ได้แล้ว เนื่องจากว่าเขาเนี่ยนะ กฤษฎีกาบอกว่านี่ไม่ใช่สัญญาที่จะต่อกันได้ต้องทำสัญญาใหม่
ครับ
เขาคณะทำงานชุดนี้ทำต่อฮะ
อืม
ไปศึกษาไปให้ บริษัท สถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาลงกรณ์
ครับ
คือคุณสิงหเทพเทพกาญจนาเป็นหัวหน้าคณะไปศึกษา
ครับ
ไปศึกษาเงื่อนไขต่างๆเนี่ยคุณจำชื่อนี้ฮะสิงหเทพเทพกาญจนาเนี่ย
ครับ ครับ
นะก็เป็นลูกพี่ลูกน้องคุณพงเทพเทพกาญจนา <laughs> อดีตรัฐมนตรีในตอนนั้นเนี่ย
ครับ
ไปศึกษาเรื่องนี้และ สถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬาโดยคุณสิงหเทพบอกว่าเป็นเรื่องดีที่สุดที่จะให้รายเก่าทำและรายเดียวไม่ต้องประมูล
อืม ครับ
แต่เขาวงเล็บข้อเสียไว้ด้วยนะข้อเสียว่าอาจจะถูกครหาได้ว่าไม่มีการ แข่งขันอย่างโปร่งใสและเป็นธรรม
อืมอ้าว
ซึ่งข้อเสียนี้แหละครับ คุณสันติสุขครับมันไปเข้าเรื่องของการผิดกฎหมายพระราชบัญญัติว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ
ครับ ครับ อืม
หรือพรบหัวปีสี่สิบสอง
ครับ
เพราะว่ามาตราสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเนี่ยเขาบอกว่าใครก็ตามที่ ไปไปออกแบบกำหนดเงื่อนไข หรือขัดขวางไม่ให้มีการเปิดประมูลแข่งขันอย่างเป็นธรรมเนี่ย
ครับ
ต้องระวังโทษจำคุกห้าปีถึงยี่สิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตนะ
ครับ อืมโทษหนักขนาดนั้นเลยฮะ
อันนี้แรงนะ ฮะนี่กฎหมายเลยฮะ
เอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยมันเขาจะอ้างได้ไหมว่ามันเป็นอำนาจของบอร์ดหรือเปล่าบอร์ดสามารถที่จะตัดสินใจได้หรือเปล่าฮะ
ครับ เป็นอำนาจของบอร์ดแต่บอร์ดต้องไม่ทำผิดกฎหมายนะ
อ๋อ
บอร์ดต้องไม่ทำผิดกฎหมายและที่สำคัญก็คืออันนี้สิ่งที่เราศึกษาและก็ที่เรียนคุณสันติสุขเนี่ย
ครับ
ให้เห็นกระบวนการการแทรกแซงทางการเมืองโดยคุณสุริยะนะ
อืม
ทั้งเรื่องทั้งเรื่องนี้และเดี๋ยวผมมาต่อไปว่าคุณสุริยะเนี่ยแทรกแซงมากกว่านี้อีกนะ
ครับ ครับอย่างเอาเอาเฉพาะกรณีดิวตี้ฟรีก่อนท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ
ครับ
มันเป็นมันผลประโยชน์มันเยอะแค่ไหนมันเล็กๆเองหรือเปล่าดิวตี้ฟรีเนี่ย
ผมไม่เยอะฮะดิวตี้ฟรีที่ ห้าพัน ตารางเมตรนี่นะครับเขาเสนอผลตอบแทนต่อรัฐนี่นะครับ
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านในสิบปีนะ หนึ่งหมื่นหกพันล้านนะฮะ
ระดับหมื่นล้านนะฮะ โอ้แล้วไม่มีการเปิดประมูลไม่มีอะไรเนี่ยฮะ
ไม่มีการเปิดประมูลทีนี้คุณสันติสุขต้องทอนไปอย่างเงี้ยต้องคำนวณอย่างนี้
เออ ครับ
เขาเนี่ยนะครับให้ผลประโยชน์ตอบแทนนะครับกับรัฐเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะ
ครับ
ถ้า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านเนี่ยหมายความว่าเขาต้องได้ประมาณ สองแสน ล้านนะฮะในสิบปี
โอ้ นี่ก็ต้องคิดถ้าเกิดอยากรู้ว่าเขามีรายรับเท่าไหร่ผลประโยชน์เขาเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องคูณกันเข้าไป
ครับ คูณเอาเอาเนี่ยแหละฮะคูณไปเลยฮะเพราะว่าในสัญญาเนี่ยมันเห็นชัดเลยครับว่าเขาให้ผลประโยชน์ตอบแทนเนี่ยจากรายได้เนี่ยประมาณ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของรายได้
ครับ ครับ
แต่ผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำเนี่ยของเขาเนี่ยสิบปีใน สินค้าปลอดอากรเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน ก็หมายความว่าต้องมากกว่า
ครับ
สองแสน ล้านถูกไหมครับ
ครับ
อืม
อืม
อันนี้ชัดนะ
ฮะชัดฮะ
ครับส่วน พื้นที่เชิงพาณิชย์เนี่ยผลตอบแทนต่อปีนะครับปีละ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท
อายุสัญญาเท่าไหร่ครับ
อายุสัญญาสิบปีเหมือนกัน
อืม
อ่าสิบปีเหมือนกันนะครับก็ไปเสร็จแล้วก็รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะฮะ
ครับ
โดยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้าน
สองสองสองสัญญานี้รวมแล้วเนี่ยเป็นขุมผลประโยชน์เนี่ยมากกว่าแสนล้านพูดง่ายๆ
อ่า ครับ
ตลอดอายุสัญญาเนี่ยนะฮะ
ตลอดอายุสัญญานี้ถ้าคูณเข้าไปเนี่ยนะครับก็ต้องประมาณสักสี่แสน สี่แสนล้านนะ
อืม
รายได้นะรายได้
ครับครับ
แต่ว่าผลตอบแทนเข้าสู่รัฐเนี่ยประมาณสัก สามหมื่น ล้าน
อืม
นะนะครับโดยโดยประมาณอย่างนั้นนะครับสี่
ครับครับ
ก็ก็แสดงว่าผลประโยชน์มันมหาศาลถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็ต้องการได้
ครับ
ทีนี้ กลับมาเรื่องที่คณะกรรมการกฤษฎีกาเขาตีความ
ครับ
นะฮะเรื่องนี้เนี่ยครับ ผมต้องบอกเรียนคุณสันติสุขอย่างเงี้ยว่าสิ่งที่บอร์ดการท่าส่งไปแล้วก็ให้กรรมการกฤษฎีกาตีความล่าสุด
ครับ
ที่บอกว่าการทำสัญญานี้น่าจะเป็นโมฆะ นะครับเนื่องจากว่าไม่เข้าพรบร่วมทุนเนี่ยนะครับ
ครับ
อันนี้ประหลาดมากตรงที่ว่าคือผมคิดว่าทางบอร์ดเนี่ยน่าจะน่าจะพลาดอะไรบางอย่าง
ทำไมฮะ ครับ
คือไปตีความแค่ว่ามันเข้าพรบหรือไม่เข้าพรบ พอสมมุติว่าตีความแล้วเนี่ยนะครับแล้วจะทำยังไงต่อพอไม่เข้าพรบเมื่อวานนี้คุณสันติสุขครับทางคณะกรรมาธิการวิสามัญคือพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนเนี่ยได้เชิญคุณกัลยาภกากอง
ครับ อ่ารักษาการผู้รักษาการผู้บริหารตอนนี้นะฮะ
นะ ครับเข้ามาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ แล้วผมก็ถามคณะกรรมาธิการหลายคนก็ถามว่าแล้วตีความแล้วจะทำยังไง
อืม
เขาบอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ครับ
ว่าจะยกเลิกสัญญาเข้าเข้าได้หรือไม่จะต้องไปถามต่ออัยการสูงสุดต่อ
อืม ก็รอบคอบดีไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ฮะอันนี้คือการ ต้องต้องกล่าวหาการท่าอากาศยานว่านี่คือการถ่วงเวลา
อืม
พอส่งไปปั๊บเนี่ยนะสมมุติว่าเขาเดินทางไปอีกเดือนนึงนะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวพอตีความมาแล้วอ้าวจะฟ้องร้องอะไรกันอีกนะเสร็จแล้วปรากฏว่ารัฐบาลชุดใหม่มา ไม่เสร็จสิ้นในรัฐบาลชุดนี้
อืม
ก็สมมุติว่าเป็นรัฐบาลชุดใหม่มาแล้วกลายเป็นกลุ่มนาฏเก่าอ่ะ
ครับ
กลุ่มนาฏเก่าที่เขาได้ประโยชน์เขาจะยกเลิกไหมเขาจะดำเนินคดีไหม
อืม
ไม่นะแต่สิ่งที่ต้องพิ
ครับ